เศษวิบากกรรมของพระพุทธเจ้า ในพระไตรปิฎกมีพุทธสุภาษิตอยู่บทหนึ่งว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตัว มีกรรมเป็นตัวให้กำเนิด มีกรรมเป็นตัวเกี่ยวข้อง มีกรรมเป็นที่พึ่ง สัตว์ทั้งหลายทำกรรมใดไว้ ดีหรือชั่วก็ตาม จักได้ผลกรรมนั้นแน่นอน สื่อให้เห็นชัดเจนว่าศาสนาพุทธสอนเรื่องกรรมเก่า และให้ยอมรับผลของกรรมหรือผลของการกระทำ เช่น ถ้าเราไม่อาบน้ำ ตัวเราย่อมไม่สะอาด ทำให้มีกลิ่นตัว นี่เป็นเรื่องของกรรมล้วนๆ ไม่มีใครหลีกหนีผลกรรม หรือผลการกระทำได้ ไม่มีข้อยกเว้น แม้แต่ตัวพระพุทธเจ้าเอง พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ด้วยพระองค์เอง ในคัมภีร์อปทานตอนที่ว่าด้วย ปุพพกรรมปิโลติ พุทธาปทาน ข้อ 392 ถึงกรรมเก่าที่พระองค์ทรงกระทำมาแล้วในอดีต 14 ข้อ ทั้งฝ่ายกุศลและฝ่ายอกุศลนี้ ก็เพื่อเป็นตัวอย่างว่า พระองค์เมื่อยังเป็นปุถุชนก็ได้ทำดีและทำชั่วมาแล้ว เช่นเดียวกับพวกเรา เรื่องกรรมเก่าของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงกระทำมาแล้วในอดีต 14 ข้อ 1. กรรมดีในการเคยถวายผ้าไว้ในอดีต จึงได้รับผลบุญ กรรมเก่าข้อแรกนี้เป็นกุศลกรรม ซึ่งเป็นปัจจัยให้พระองค์ได้มาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าด้วยนั่นคือ ถวายผ้าเก่าแก่พระ พระองค์ตรัสเล่าว่าในชาติหนึ่งในอดีตนั้น ทรงเคยเกิดเป็นคนยากจน เห็นพระสาวกของพระพุทธเจ้ารูปหนึ่ง ซึ่งถืออยู่ป่าเป็นวัตร แล้วเลื่อมใส จึงถวายผ้าห่มเก่าผืนเดียวที่ตัวเองมีอยู่ แก่ท่าน พร้อมกันนั้นก็ได้ฟังเรื่องราวของพระพุทธเจ้า จากพระสาวกรูปนั้น แล้วเกิดเลื่อมใสยิ่งขึ้น จึงตั้งจิตปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าเป็นครั้งแรก การเริ่มต้นปรารถนาแต่ครั้งนั้นของพระองค์ ส่งผลให้ทำความดีมาอย่างต่อเนื่อง จนได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในชาตินี้ ผลคือ ในชาติสุดท้าย เมื่อพระโพธิสัตว์ทรงตัดพระโมลีแล้วตั้งสัจจะอธิษฐาน โยนไปในอากาศว่าจักเป็นพระพุทธเจ้า ณ ริมฝั่งน้ำอโนมานที ก็ดำริอีกว่าผ้าของชาวกาสีอย่างดีเหล่านี้ ไม่สมควรแก่ความเป็นสมณะของเรา ในทันใดนั้นเองสหายเก่า ซึ่งไปเกิดเป็นพรหมชื่อว่า คติการมหาพรหม จึงถือสมณบริขาร8อย่างมาถวายด้วยตนเอง 2. กรรมในการเคยแกล้งโคไม่ให้ดื่มน้ำ ชาติหนึ่งในอดีต พระองค์เกิดเป็นคนเลี้ยงโค ต้อนโคไปเลี้ยง เห็นแม่โคแวะดื่มน้ำข้างทาง เกรงจะชักช้า จึงไล่แม่โคไม่ให้ดื่มน้ำ ด้วยการแกล้งเอาไม้กวนน้ำให้ขุ่น บาปกรรมในชาตินั้นส่งผลมาถึงชาตินี้คือ ทรงกระหายน้ำแล้วทรงตรัสให้พระอานนท์ไปตักน้ำให้ แต่เนื่องจากมีขบวนเกวียนผ่านทำให้น้ำขุ่น จึงทรงไม่ได้เสวยสมปรารถนาในทันที ต้องทรงตรัสถึง3 ครั้งจึงจะได้เสวยน้ำ เมื่อคราวใกล้จะเสด็จดับขันธปรินิพพาน 3. กรรมจากการเคยกล่าวใส่ร้ายผู้มีศีลด้วยเรื่องไม่จริง พระองค์ตรัสเล่าว่าเป็นกรรมเก่าทำไว้ในหลายชาติ ในอดีตดังนี้ ในชาติหนึ่ง ทรงเกิดเป็นนักเลงชื่อปุนาลิ ได้กล่าวร้ายพระปัจเจกพุทธเจ้าพระนามว่าสุรพี ว่าทำผู้หญิงท้อง โดยที่พระปัจเจกพุทธเจ้าก็ไม่ได้ทรงตอบโต้ใดๆ ตายจากชาตินั้นบาปกรรมส่งผลให้ไปเกิดอยู่ในนรกนานแสนนาน เสวยทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัส เกิดมาในชาติสุดท้ายนี้ แม้จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว เศษกรรมที่ยังหลงเหลืออยู่ ก็ส่งผลให้พระองค์ถูกนางสุนทริกากล่าวหาว่านางตั้งครรภ์กับพระองค์ 4. กรรมจากการเคยกล่าวใส่ร้ายผู้มีศีลด้วยเรื่องไม่จริงครั้งที่สอง ต่อมาในชาติหนึ่ง มีพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นในโลก พระองค์ทรงกล่าวใส่ร้ายพระเถระชื่อนันทะ พระสาวกองค์หนึ่งของพระพุทธเจ้า ด้วยเรื่องทำนองเดียวกันคือด้านชู้สาว ตายจากชาตินั้น บาปกรรมส่งผลให้ไปเกิดอยู่ในนรกนานนับหมื่นปี เกิดมาในชาตินี้ แม้จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว เศษกรรมที่ยังหลงเหลืออยู่ก็ส่งผลให้พระองค์ถูกนางจินจมานวิกา กล่าวใส่ร้ายด้วยคำเท็จว่า นางตั้งครรภ์กับพระองค์อีกเช่นกัน 5. กรรมจากการเคยกล่าวใส่ร้ายผู้มีศีลด้วยเรื่องไม่จริงครั้งที่สาม เมื่อครั้นทรงเป็นพราหมณ์ชื่อว่าสุตวา อันชนทั้งหลายสักการะบูชา สอนมนต์ให้กับมานพ500 คนอยู่ในป่าใหญ่ ได้เห็นฤาษีผู้น่ากลัวได้อภิญญาห้ามีฤทธิ์มากมาในสำนัก จึงกล่าวใส่ร้ายฤาษีกับพวกศิษย์ของตนว่า ฤาษีพวกนี้มักบริโภคกาม ครั้งนั้นมานพทั้งปวงไปเที่ยวภิกขาในสกุล ก็พากันบอกแก่มหาชนว่าฤาษีพวกนี้มักบริโภคกาม และด้วยวิบากกรรมแห่งนั้นในภพชาติสุดท้ายของพระองค์ ภิกษุทั้ง500เหล่านี้ ก็ได้รับคำกล่าวใส่ร้ายทั้งหมด โดยนางสุนทริกาเช่นกัน 6. กรรมเก่าจากการเคยฆ่าน้องชายต่างมารดา พระองค์ตรัสเล่าว่าในชาติหนึ่งในอดีต พระองค์เกิดเป็นลูกเศรษฐี บิดาของพระองค์มีภรรยาหลายคน ภรรยาคนหนึ่ง มีลูกชายพระองค์เกรงว่าทรัพย์สมบัติส่วนหนึ่งจะถูกแบ่งไปให้แก่น้องชายต่างมารดานั้น จึงลวงน้องชายไปฆ่าที่ซอกเขาและเอาหินทับไว้ ตายจากชาตินั้นบาปกรรมส่งผลให้ไปเกิดอยู่ในนรกนานปี แม้เกิดมาในชาตินี้ แม้จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว เศษกรรมที่ยังหลงเหลืออยู่ ก็ส่งผลให้พระองค์ถูกพระเทวทัตกลิ้งหินลงกระทบนิ้วพระบาทจนห่อพระโลหิต 7. กรรมเก่าจากการเคยจุดไฟดักทางพระปัจเจกพุทธเจ้า พระองค์ตรัสเล่าว่าในชาติหนึ่งในอดีต พระองค์เกิดเป็นเด็กแสนซน วันหนึ่ง ขณะเล่นอยู่กับเพื่อนเด็ก เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้ารูปหนึ่งกำลังเดินมา จึงชวนกันจุดไฟดักทางเพื่อไม่ให้พระพุทธเจ้าผ่านไปได้ ตายจากชาตินั้นบาปกรรมส่งผลให้ไปเกิดอยู่ในนรกนานแสนนาน เกิดในชาตินี้แม้จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว เศษกรรมยังหลงเหลืออยู่ พระเทวทัตจึงชักชวนนายขมังธนูผู้ฆ่าคนตายมามากเพื่อให้ฆ่าพระองค์ ส่งผลให้พระองค์ถูกไฟไหม้ที่พระบาท 8. กรรมเก่าจากการเคยใส่ช้างจับพระปัจเจกพุทธเจ้า พระองค์ตรัสเล่าว่า ในชาติหนึ่งในอดีต คราวที่โลกว่างจากพระพุทธเจ้า มีพระปัจเจกพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลก พระองค์เกิดเป็นควานช้าง วันหนึ่งเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้ารูปหนึ่ง บิณฑบาตแล้วเกลียด จึงใส่ช้างให้จับพระปัจเจกพุทธเจ้ารูปนั้น ตายจากชาตินั้นบาปกรรมส่งผลให้ไปเกิดอยู่ในนรกนานแสนนาน เกิดมาในชาตินี้ แม้จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า เศษกรรมที่ยังหลงเหลืออยู่ ส่งผลให้พระองค์ ถูกพระเทวทัตยุยงพระเจ้าอชาตศัตรูให้ปล่อยช้างนาลาคีรีมาแทงพระองค์ 9. กรรมเก่าจากการเคยนำทหารออกศึก พระองค์ตรัสเล่าว่า ในชาติหนึ่งในอดีต พระองค์เกิดเป็นแม่ทัพนำทหารออกรบฆ่าข้าศึก ตายเป็นจำนวนมากด้วยหอก ตายจากชาตินั้น บาปกรรมส่งผลให้ไปเกิดอยู่ในนรกนานแสนนาน เสวยทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัส แม้เกิดมาในชาติสุดท้าย หลังจากที่พระเทวทัตทำให้พระองค์ทรงห่อพระโลหิตแล้ว เสด็จไปให้หมอชีวกะรักษา หมอชีวกะได้รักษาโดยปรุงยาอย่างแรงกล้าเพื่อสมานแผลแล้วปิดแผล แล้วเข้าไปทำธุระในเมือง แต่กลับมาไม่ทันเอายาออก ประตูเมืองปิดก่อนทำให้พระองค์เกิดความเร่าร้อนในสรีระตลอด ซึ่งต่อมาได้รับสั่งให้พระอานนท์นำยาที่ปิดแผลนั้นออกในค่ำคืนนั่นเอง 10. กรรมเก่าจากการเคยชอบใจเมื่อเห็นคนฆ่าปลา พระองค์ตรัสเล่าว่าในชาติหนึ่งในอดีต พระองค์เกิดเป็นลูกชาวประมง อาศัยอยู่ในหมู่บ้านชาวประมง เห็นชาวประมงฆ่าปลาแล้วเกิดความสนุกยินดีสนุกสนาน เกิดมาในชาตินี้ แม้จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว บาปกรรม ก็ยังส่งผลให้พระองค์รู้สึกปวดศีรษะ เมื่อคราวที่พวกสักยะพระประยุรญาติของพระองค์ ถูกพระเจ้าวิทูทพะกษัตริย์แห่งแคว้นโกศลยกทัพบุกสังหาร 11 กรรมจากการเคยด่าพระสาวกของพระพุทธเจ้า พระองค์ตรัสเล่าว่าในชาติหนึ่งในอดีต พระองค์เกิดเป็นคนปากกล้า ด่าว่าพระสาวกของพระพุทธเจ้าผุสสะว่า ท่านทั้งหลายจงเคี้ยวจงกินแต่ข้าวแดงอย่ากินข้าวสาลีเลย ตายจากชาตินั้นบาปกรรมส่งผลให้ไปเกิดอยู่ในนรกนานแสนนาน มาเกิดในชาตินี้แม้จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว บาปกรรมก็ยังส่งผลให้พระองค์ ได้รับนิมนต์จากพราหมณ์เวรัญชา ให้ไปจำพรรษาในเมืองเวรัญชา ซึ่งเกิดข้าวยากหมากแพง ทำให้พระองค์ต้องเสวยข้าวชนิดเหลวอยู่นานถึง3 เดือน 12 กรรมจากการเคยจงใจดัดหลังนักมวยปล้ำให้เจ็บ พระองค์ตรัสเล่าว่าคราวหนึ่งทรงเกิดในตระกูลคหบดี มีกำลังมากมหาศาลแต่ตัวเตี้ย ต่อมามีนักมวยปล้ำต่างถิ่นมาท้าสู้ พระโพธิสัตว์แม้ถึงจะตัวเตี้ย แต่ก็ได้จับนักปล้ำผู้นั้นขึ้นหมุนไปในอากาศ แล้วทุ่มลงภาคพื้น แล้วจับดัดหลังจนนักปล้ำผู้นั้นกระดูกหักเจ็บปวดมาก และยอมแพ้ในที่สุด ด้วยกรรมนั้นแม้ในชาตินี้ ถึงจะทรงพลังอย่างนับไม่ได้ แต่ก็ยังทรงปวดหลัง 13 กรรมจากการเคยเป็นหมอยารักษาคนไข้ตาย ชาติหนึ่งในอดีต พระองค์เกิดเป็นหมอยา รับรักษาลูกเศรษฐี โดยใช้วิธีถ่ายยา จนลูกเศรษฐีตายด้วยความจงใจ ตายจากชาตินั้น บาปกรรมส่งผลให้เกิดอยู่ในนรก มาเกิดในชาตินี้แม้จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว เศษกรรมที่ยังหลงเหลืออยู่ ก็ส่งผลให้พระองค์เกิดโรคท้องร่วง หลังจากเสวยสุกรมัทวะ ก่อนเสด็จดับขันธปรินิพพาน 14 กรรมจากการเคยเยาะเย้ยพระพุทธเจ้า ในชาติหนึ่งในอดีต พระองค์เกิดเป็นชายหนุ่มชื่อ โชติปาระ วันหนึ่งเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้ากัสสปะ แล้วกราบทูลทำนองเย้ยหยันว่า ทำไมจึงได้ตรัสรู้ช้า ต้องบำเพ็ญอยู่นานกว่าจะตรัสรู้ได้ มาเกิดในชาตินี้ซึ่งแน่นอนว่าพระองค์จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแน่นอน แต่ด้วยผลกรรมนั้นจึงส่งผลให้พระองค์หลงทางในการแสวงหาโมกขธรรม จนต้องบำเพ็ญทุกขกิริยา อันทำให้พระองค์ต้องประสบกับทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสกว่า6 ปี จึงจะได้ตรัสรู้ ทั้งหมดนี้เป็นกรรมเก่าของพระพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงกระทำไว้ในอดีต ตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นเพียงกุศลข้อหนึ่งเพียงข้อเดียวเท่านั้น ที่เหลืออีก13ข้อเป็นอกุศลทั้งสิ้น สิ่งที่ควรทำยามหลีกหนีกรรมไม่พ้น ไม่มีใครหนีพ้นผลของกรรม แม้พระโมคคัลลานะสำเร็จเป็นพระอรหันต์ที่มีฤทธิเดช ก็ยังถูกทุบจนร่างกายแหลกเหลว เพราะชาติก่อนเคยทุบตีพ่อแม่ไว้ ฉะนั้น ทุกๆครั้ง ที่จะเริ่มทำกรรมทางกายวาจาและใจ ขอให้สร้างเป็นบุญสร้างกุศลอย่างเดียว เพราะบุญเท่านั้นเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลาย และหากเจ็บปวดมากแค่ไหนกับผลกรรมที่ได้รับในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นความล้มเหลวทางการงาน การเงิน ความรัก เรื่องเพื่อน หรือเรื่องอะไรก็ตาม ให้ใช้ขันติเพื่อสะกดความเดือดเนื้อร้อนใจ ให้หยุดเป็นความแข็งแกร่ง และให้ใช้โอกาสนี้เรียกปัญญามาเพื่อมองเห็นความจริง ที่รู้ว่าโลกมีสภาพอย่างนี้ แม้ว่าจะอยู่ในสภาวะเลวร้ายแค่ไหน จิตใจก็กลับสงบ เมื่อจิตวางเป็นกลางได้แล้ว ก็ให้รู้ว่ากรรมเก่านั้นสักแต่ว่ารับ ไม่ยินดียินร้าย และจะไม่ทำกรรมใดๆใหม่อีกด้วยการรักษาศีลห้า และปิดกั้นอกุศลทุกทางที่จะเกิด ไม่ใช่เพื่อใครแต่เพื่อตัวเราเอง ใครจะสำคัญยิ่งไปกว่าตัวเราเอง ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ที่ต้องดำเนินชีวิตผ่านความทุกข์ยากลำบากต่างๆ และหลายท่าน ก็ต้องเผชิญกับวิบากกรรมที่ทำไว้ในอดีต จงทำบุญสร้างกุศล เพื่อจะได้ช่วยเป็นกำลังให้หลุดพ้นจากวิบากกรรมโดยไว